คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยมาเลนะคะ วันนี้เนาะวันที่ 11 นะคะเพื่อนๆต้อมรวมสูตรวัดดวงและเลข 3 ตัวไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็มีเม็ดเดียวไปเลยนะคะ เรามาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ มาเลออก 824 นะคะเพื่อนแล้วก็ 00 นะคะต้อมให้เด่นที่เลข 2 และเลข 9 นะคะเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่ง 2 นะคะ ก็เข้านะคะเพื่อนๆเข้าแต่เลขวิ่งเนาะตัวเจาะไม่มีนะคะเพื่อนๆแล้วก็เลขชุด 3 ตัวนะคะเพื่อนๆเลขชุด 3 ตัวกับเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวนะคะต้องให้วิ่งรูดที่เลข 2 นะคะ เข้า 24 ตรงๆเนาะ24 ตรงๆนะคะ ส่วน 3 ตัวนะคะ 8 2 4 นะคะ เสียดายมากเลยนะคะต้องให้ 3 8 4 นะคะเพื่อนพลาดไปแต้มเดียวเนาะ พลาดไปแต้มเดียวค่ะนี้ก็เฉียดไปแต้มเดียวนะคะต้องให้เป็น 492 นะคะ ยังไงเราก็มาตามกันต่อเลยนะคะ รวมไว้ในคลิปเดียวกันเลยเนาะมาดูเลขเด่นนะคะ มาเลสูตรวัดดวงนะคะ เด่นเลข 6 กับเลข 3 นะคะเพื่อนๆเลข 6 ก็จะมี 60 61 63 64 68 นะคะเพื่อนๆ ส่วนเลข 3 นะคะเพื่อนๆ มี 30 31 32 34 39 นะคะเพื่อนๆ ตัวกันนะคะจะเป็นเลข 9 นะคะ ตัวกันเลข 9 เนาะ มี 90 92 94 96 97 เพื่อนๆคะ ท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดเนาะวิ่งเลข 6 รูดเลข 3 นะคะ เม็ดเดียวนะคะเพื่อนๆ เม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดเลข 9 นะคะเพื่อนท่านไหนที่ ไม่ชอบเลขในตาราง ไม่ชอบสูตรวัดดวงนะคะ ชอบเล่นตัวเดียวนะคะ เม็ดเดียวเลข 9 ไปเลยนะคะเพื่อนๆวิ่งรูดเลข 9 ตัวเดียวเลยนะคะเพื่อนๆ เม็ดเดียวนะคะ เลข 9 ไปเลยนะคะ วิ่งรูดตัวเดียวเนาะ เพื่อนๆคะเรามาดูเลขชุด 3 ตัวกันต่อเนาะต้องมีมาฝาก 9 ชุดนะคะ มาดูชุดแรกนะคะ 060 นะคะเพื่อนๆ 148 เนาะ 381 422 448 743 811 944 ตัวสุดท้ายนะคะ 997 นะคะเพื่อนๆ ต้องมีมาฝาก 9 ชุดเนาะ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะ เพื่อนๆคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ รวยๆเฮงๆ ปังๆ เนาะ ถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่ชอบก็มีสูตรในตารางนะคะ ดูสูตรในตารางได้เนาะ ยังไงวันนี้ต้อมพารวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย